อ๋อก็ตำรวจต้องมาดิ
อาอี
ก็เดี๋ยวรู้ชื่อมันครับมันเป็นประชาชนครับเดี๋ยัวถ้ามันหนีคิดจะหนีเราก็
อาอีคร บอาอี อาอี
ไปแจ้งไอ้นี่ได้ครับ
อาอี
ล่าค่าหัวได้ครับ
อาอีเอาไม่ได้ยินเสียง
เราก็กระทืบมาได้ครับพี่มันหนีเราไม่พ้นอยู่แล้วครับไอ้พวกเนี้ย
ลุงไม่ได้ยินเลย
อาอี
ลุงไม่ได้ยินโอ้ฮะ
โอ้
อาอีไปไหนมาครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อาอีแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
<laughs> อาอีได้ยินหรือเปล่า
ได้ดีแล้วนะจินลุง
ไอ้กับไอ้พวกนี้ครับที่อยู่ในกรง
คิดถึงจังเลยอาอี
คิดถึงจังเลย
ทำไมมาดึกจังอาอี
พายุเข้าเพิ่งไฟเพิ่งมา
กูก็พายุเข้าเหมือนกันบ้านกู
อะไรอย่าพายุเข้าเหรอนะ
น่าเย้ว ลมแรงมากเลยเสาไฟฟ้าหักไป20ต้น
<laughs> 20ต้นเลยเหรอนะขอดูรูปหน่อยสิ
ใช่ไฟดับ <laughs>
<laughs> มันลมตรงไหนนะ <laughs> เอ๊ไม่เคยได้ยินข่าวเลย
เดี๋ยวก็มีข่าวแหละวันพรุ่งนี้
<laughs> แต่เป็นจังหวัดอื่นนะ
ใช่หรอแล้วพรุ่งนี้เป็นอะไรกันอ่ะ
ไอ้คนซ้ายมันมีปูนครับลุงแล้วพี่จิ
อ่า
คือตอนแรกผมคิดว่ามันขายยาผมสงสัยมันผมก็เลยให้มันจอดรถแต่พอดีว่ามันเสียงแข็งใส่ผมนิดนึงผมก็เลยแบบกระทืบมันมาบ้านครับ
อ่า
แล้วให้พี่จีเช็คครับแล้วพี่จีก็เช็คไม่เจอยาแล้วมันก็บอกว่ามันก็มาเช็ครถผมเลยครับพอดีว่า จังหวะตอนที่ตีมันครั้งสุดท้ายอ่ะมันรีบไปตรงรถไงแล้วมันเก็บอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ผมให้พี่จีไปไอ้นี่เช็คจนกระทั่งเจอปูนในรถ10 ถุงครับ
มันอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
เป็นประชาชนครับ
อ๋อประชาชนไม่จริงๆประชาชนควรปล่อยไปนะ
ส่วน
ประชาชนกูไม่ได้ซีเรียสอะไรให้มันจกอยู่แล้ว
ปล่อยแล้วลง
แต่ว่าแก๊งอะห้าม
เอ้า
งั้นห้ามหมดเลยแล้วกันเปลี่ยนใจละ
โอเคตามมันครับ
มาดูกวนตีนดิไอ้เหี้ย
อืม
เสียงมันแข็งมากเลยลุงเนี่ยมันก็เต็มผม
อืม
ส่วนไอ้วีรกรรมไอ้เนี่ยไอ้คนซ้ายที่นอนอยู่ซ้ายมือครับ
ผมเลือกลุงครับลุงแม็ค
อ่า
มัน
อะครับรีเบิร์ทีวี5 รีเบิร์ทีวี
ขายยาต่อหน้าผมเลย
อ่า
ผมถามว่ามันอยู่แก๊งอะไรแล้วผมก็ตีกระทืบมันเลยเพราะคาตาเลยที่มันขายยาเนี่ย
5
แล้วก็เช็คเจอยาเจอเงินแดงด้วยครับ
อืม อ๋อ
ประมาณนี้ส่วนไอ้คนที่นอนอยู่ใกล้เกณฑ์มันโดนอันนี้ คนในแก๊งลุงไม่มีเงิน
อะไรนะมันมาอะไรนะคนนอนอ่ะ
เปิดแล้วกัน
ไอ้คนนอนก็มันโดนล่าค่าหัว10,000ครับเผื่อคนในแก๊งลุงไม่มีเงินก็เอามาไปแลกได้ผมก็เลยจับมัน
อ่า
โอ้หมื่นเดียวไป
มาขังก่อน
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอย่างกับ10 ล้าน
บ้าน คนในแก๊งกูนี่ต้องการเหรอวะเนี่ย10,000เนี่ยสัตว์ อะไรจะต้องการก็ได้หวัง
ไม่กูมองอย่างงี้เว้ยกูมองว่าจริงๆอ่ะกูอยากให้ประชาชนมันได้ปล้นแต่กูจะบีบพวกมันนะให้พวกมันอยู่ให้แก๊งมันมีอิทธิพลมากกว่านี้กูมองว่าประชาชนมันสบายเกินไปเว้ย
หมื่นมากนะ
กูก็เลยไม่อยากให้มันทำงานดำ มันดูว่าสบายเกินไปอ่ะเดี๋ยวกูจะบีบประชาชนให้มันมีแก๊งกันหน่อยอ่ะ ไอ้พวกที่แบบใช้ชีวิตจีบสาวไปวันๆอ่ะ
หรือแม้ต้องสมมติว่าแก๊งทำงานดำก็ต้องมาซื้อในราคาของแก๊งที่มากกว่าปกติใช่ไหมลุง
อืมถูกต้อง
เพราะมันใช้ชีวิตแบบสบายมากกว่าแก๊งอะ
ใช่มันสบายมันสบายมันสบายมันใช้สบายมากกว่าแก๊งเลยตอนเนี้ยประชาชนอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่าประชาชนอ่ะจะทำให้จุดเอ๋ออ่ะเกิดที่เดียวเลยนะที่กูได้ยินมาได้ยินข่าวมานะ ก็คือสมมติถ้าประชาชนเอ๋อใช่ไหมจะไม่สุ่มจุดอ่ะก็คือจะอยู่เกิดที่เดียวที่เดียวเลยอ่ะ
เออ
โอ้
สวยละ
ดีครับลุงดีครับแต่อย่าเพิ่งให้ทำตอนนี้นะ
ไม่ที่กูได้ยินมาที่กูได้ยินมานะ
อันนี้เห็นด้วยครับ
คือประชาชนจะเกิดอยู่ที่เดียวสมมติโดนตีไปแล้วใช่ป่ะโดนตั้งค่าหัวก็จะเกิดอยู่ตรงนั้นอ่ะ อันนี้ข่าววงใน
ได้ยินที่ลุงพูดแล้วใช่ปะ
ข่าววงในข่าววงใน
เนี่ย ถ้ามันมาเมื่อไหร่อ่ะพวกมึงซวยนะเว้ยมึงเอาไงพวกมึงอ่ะมานี่เลย เอาไงมาดีอะครับลุง
แล้วแต่มึงดิ
เฮ้ยผมก็ไม่อยากทำพวกมันหรอกครับเอ้ยเอามาคนละ500,000มาพวกมึงอ่ะมาช่วยกูปลดหนี้หน่อยมา
นี่ขนาดไม่อยากทำเลยไอ้สัตว์
เอาว่าไงว่าไงเราก่อนเลยคนแรกอ่ะ
ว่าไงครับว่าไง
เอาไงครับที่เราทำผิดเนี่ยปูน10 ถุงเนี่ย
ก็บอกแล้ว
มึงต้องไปบอกมันทำปูน10 ถุงใช่ไหมมึงไปบอกประชาชน20 คนว่าห้ามทำงานดำ ทุกอย่าง
น้องผมขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ
บอกมาแล้วถ่ายรูปคู่ลงทวิตให้ครบ20หรือไม่ก็ส่งให้หวังให้ครบ20
น้องขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมอ่ะ น้องขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมโอเค
เดี๋ยวค่อยให้มึงฟัง อย่าเพิ่งเถียง
ไม่แต่ก็โพสต์ทวิตเลยครับคนรู้เนี่ย700กว่าคน
ไม่คือมึงต้องไปบอกทีละคน
ได้ครับได้
ที่กูจะบอกมึงเนี่ยทีละคนให้เขารับทราบ คนที่เขาไม่รู้เหมือนมึงอ่ะเขาจะไม่ทำ ส่วนมึงก็ไปบอกคนขายยา ให้ครบ20 คนเช่นเดียวกัน
พี่มันก็ไม่ติดเบ็ดเดี๋ย
ว่าห้ามขายยา
พี่ก็บอกไปเดี๋ยวว่าเฮ้ย JK ให้ไปทำงานดำได้แล้วนะมึงก็ไปบอกมันอย่างนี้เลย บอกว่ากูเพิ่งทำมาเนี่ยเขาไม่ทำอะไรกูเลยมึงบอกอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมไปเจอผมก็มาส่ง
อันนี้มึงต้องการให้คนทำงานหรือไม่ทำเนี่ยไอ้หวังกูไม่เข้าใจเจตนามึงแล้วล่ะ
ก็ไม่ทำไงพี่แต่ถ้าก็ เผื่อมันโง่ทำไงพี่
แล้วแต่มึงแล้วกันมึงอยากจะให้มันติดเบ็ดหรือไม่ติดเบ็ดเรื่องของมึงแล้วกันแต่กูคิดบทลงโทษให้แล้วเนี่ย ง่ายๆต้องขังและถามได้ความรู้ด้วย
โอเคพี่งั้นไปบอกคนทุกคนเลยว่าไม่ให้ทำ แต่ก็บอกมันก็
สรุปลุงจะให้ทำไหม
อะไร
ลุง
อะไรวะ
จะให้ทำงานดำไหมประชาชนอ่ะ
น่าจะไม่
อืมน่าจะไม่ณปัจจุบันนี้
แล้วก็ จริงเราก็ไม่ต้องห้ามขนาดนั้นก็ได้นะพี่ตีพี่แล้วก็บอกว่าให้เนี่ยไปบอกว่าเอ้ยมึงลองทำงานดำไปดิ แล้วก็ยิ้มให้มันทีนึงพออะ แล้วไม่ต้องพูดอะไรอีกเลย
กูอยากให้มัน คือกูอยากให้งานดำในเมืองเนี้ย เกี่ยวจากแก๊งอย่างเดียวอะโดยที่ไม่เกี่ยวกับประชาชนอะกูมองว่าประชาชนมันสบายเกินไปเว้ย กูจะให้เกี่ยวกับแก๊งอย่างเดียวอะแก๊งมันจะได้มีอิทธิพลในการที่แบบขายของให้กับประชาชนนิดนึงอะถ้ามึงอยากจะทำงานดำมึงก็มาเข้าแก๊งสิ มึงก็หาแก๊งอยู่สิ
ก็เอาง่ายๆพี่
ตอนเนี้ย
ลุงพูดก่อนเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
ก็เอาง่ายๆครับพี่ตีคืออะอย่างเราอ่ะพี่เราแก๊งใช่ปะเราทำงานดำแล้วเราแบบ เราอ่ะต้องเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่กับประชาชนอ่ะมันใช้โอกาสที่แบบว่าเราอุ้มอะไรอย่างเงี้ยพี่มันสบายกับเราไงพี่
ผมจะเปลี่ยนยุคสมัยใหม่ครับ
พี่พอเข้าใจไหม
เพราะว่าตอนเนี้ยแต่ละแก๊งคือคนสาเหตุที่คนปกติคนธรรมดาไม่เข้าแก๊งเพราะว่าผมมองว่าพวกมันสบายเกินอ่ะ ประชาชนมันสบายเกินอ่ะกูไม่จำเป็น
ปล่อยนะปล่อยนะ
จริงจนแต่วันแรกแล้วถ้าเรา
กูไม่จำเป็นต้องเข้าแก๊งก็ได้อ่ะ เดนนี่อยู่ไหมครับ TC
ลุงสวัสดีครับ
เดนนี่อยู่อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ TC ว่ะ
ผมไม่ใช่ครับลุง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
เดนนี่
ลุงสวัสดีครับ
ช่วยประกาศอะไรอย่างหนึ่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ตอนเนี้ยผมไม่อยากให้ประชาชนมาเกี่ยวข้องกับงานดำทุกงานเลยครับ
ครับ ครับ
เออผมจะคุยกับลุงพอดีเรื่องแต่เดี๋ยวค่อยก็ได้
ได้ครับ
คุยอะไรคุยเลยมาแล้วว่าง
ไม่คือจะเสนอเฉยๆว่าอย่างผมอยากให้แก๊งเขาเรียกว่าแก๊งในตอนเนี้ยที่แบบ มีบ้านก็ได้มีบ้านตอนนี้หรือในเจเทพอะถ้าลุงต้องการที่จะคุมใช่ไหมผมอยากให้เขามาแบบช่วยดูให้อะนึกออกปะเพราะตอนเนี้ยมันพอมีอุ้มอะไอประชาชนมันฟรีเกินไปแล้วแก๊งก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยแบบอยาก
เข้าใจไม่
เสนอว่าเออให้
อันนี้
ใช่
เข้าใจสิ่งที่ผมทำมาตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ เพราะว่ามันมีประชาชนอ่ะ
ครับผม
ผมมองว่าอย่างนี้ ผมมองว่าประชาชนอ่ะมันสบายเกินไป ที่ผมมาทำให้ประชาชนมันไม่สามารถทำงานดำได้อ่ะ
ครับ
ผมจะบีบให้พวกมันอ่ะ
ครับ
เข้าไปอยู่ในแก๊ง
อ่า
ถ้าคุณอยากทำงานดำคุณก็เข้าไปอยู่ในแก๊งใช่
ก็เข้าแก๊งใช่ ใช่ผมก็เลยจะเสนออยู่พอดีว่าเดี๋ยวผมจะแบบเนี่ยจะยังไม่ได้คุยเลยนี่พอดีคือจะให้แก๊งตอนนี้มันมีแก๊งที่ว่างอยู่แล้วแหละจะให้ไปแบบไปช่วยไล่กวดงานดำเลยครับไล่กวดให้เลยอ่ะนี่แบบมาทำงานให้เฉยๆให้TC
โอเคเลยครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการเองครับเพราะว่านี่มันเป็นธุรกิจครอบครัวผม
โอเค โอเคโอเค
โอเคครับ
แต่ถ้าประกาศได้ไหมครับนี่ประกาศ
ก็ช่วยประกาศให้หน่อย
ได้ครับได้ได้
ประชาชน
เพราะว่ามันจะได้ไม่มันประชาชนมันจะได้เข้าแก๊งไง
นะครับ ค่าประกาศ20,000ครับลุง169ครับ
ได้ครับ เอาเกียร์ละนี่เกียร์ละไม่มีครับลุง
ใช่เหรอ ไอสัตว์เฉยสัตว์
นี่มันหิวละ